นะเรามาอยู่ที่บูธเซกูนะครับเซกูนี่ก็เป็นแว่นที่สปอนเซอร์ผมมานานมากนะครับ แล้วก็เป็นแว่นที่เขาบอกว่า <laughs> ได้อวยเลยนะ คือชอบที่สุดเพราะว่าเราใส่แว่นมาหลายหลายแบบอย่างที่ทุกคนรู้ว่าผมใส่แว่นตกปลาตลอดเวลานะครับ มันก็มีเหตุผลหลายอย่างเหตุผลเรื่อง safety การดูปลาการความได้เปรียบเวลาเราแข่งนะครับ เราจะเห็นปลาก่อนชาวบ้านเขาแล้วก็เห็นชัดเจนนะว่าปลามันกำลังทำอะไรอยู่ในน้ำคือที่ชอบอีกอย่างหนึ่งเลยนะของแว่นเซกูคือเลนส์นะมันโดนครีมกันแดดนะหรือโดนสารเคมีมันไม่ลอกเพราะปกติแว่นที่ใช้เมื่อก่อนอะไรอะไรแบรนด์นะใส่ปีนึงอ่ะลอกหมดรู้เลยเนี่ยโอ้โห มันต้องเปลี่ยนเลนเปลี่ยนขาแต่ว่าเนี่ยแว่นเซกูอ่ะถ้าไม่ทำพังทำหักนะ ก็ใช้ได้ยาวๆเลยนะครับเนี่ยปีนี้ก็มีตัวใหม่หลายตัวแล้วก็เราสามารถเลือกเลนส์ได้หลายอย่างให้เหมาะกับงานที่เราจะไปใช้นะครับ โดยเฉพาะงานปลาช่อนปลาชะโดที่เราใช้ผิวน้ำมันจะแยกได้แตกต่างเลยจะพาไปอธิบายให้ฟังว่าเป็นไง แล้วก็นี่ล่าสุดนี่แคตตาล็อกปี 2025 แล้วก็นี่นะโปรต่างๆอ่ะมาดูกันนี่โปรแต่ละคนนะครับ นี่ฮัตตะฮัตตะก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับนี่ฮัตตะเป็น bass นะครับโนริฮิโตะนี่ eging นะครับปลาหมึกนะครับในนี่ก็นะ bass ต่างๆนะครับนี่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 อายุก็มี salt water ก็มีนะครับจะเป็นโปรของแต่ละคนเราคนญี่ปุ่นหมดเลยอ่ะนี่มีหลงมาคนหนึ่งนะครับ คนไทย <laughs> แต่ดูกลมกลืนกับญี่ปุ่นอยู่นะครับเป็น extreme คือเขาให้เกียรติมากเลยนะที่ให้เราเป็น extreme คือแบบว่าสายงานสายลุย <laughs> ไปเดี๋ยวไปดูแว่นกัน แว่นของ 2025 นะครับ 2025 ก็มีทิดานะทิดา แล้วก็เชดเจคเดี๋ยวเราดูแว่นทิดาทิดาทิดา new model นะครับ ตัวนี้นะ new ไหนมาขามันจะนิ่มๆหน่อยนะ มันนิ่มนะ ไม่หักนะครับ ดูเป็นไง new model ทิดาเลือกเลนส์เปลี่ยนได้นะครับ Stealth นี่ใช้มาเกือบ10 ปีแล้ว แต่ยังเป็นรุ่นยอดนิยมของเขาอยู่แล้วผมก็มี Stealth อยู่4อันอ่ะ ทุกวันนี้ใช้ Stealth อยู่เนี่ย Stealth รุ่นที่ตอนนั้นที่เอาไปขายที่เมืองไทยเนี่ยใครอยากได้ก็ติดต่อที่เพจได้นะ เพจเฟียหรือเพจมาเซทาโกนะ Stealth ได้ไหมรุ่นนี้ที่มีลายพรางด้วย ใส่ตลอดแต่ลายพรางเป็น limited ของปีที่แล้วทุกคน เดี๋ยวไปดูคุณภาพเลนส์กันดีกว่ามีอะไรบ้างอ่ะตรงเนี้ยเป็นตรงที่เขาลองชาร์ตนะว่าเลนส์แต่ละอย่างมันมีคุณภาพอะไรนะครับ ก็เลนส์ที่เหมาะกับเมืองไทยในนี้คือแสงจ้าในนี้คือแสง contrast แสงที่เราจะเห็นว่าสีสองสีมันมีความแตกต่างกันชัดเจนนะครับ เมืองไทยก็เล่นผิวน้ำก็จะเป็นพวกนี้นะพวกนี้ contrast แล้วก็แสงจ้านะครับ แล้วก็แสงตอนเทอร์มตีช่อนชโดตอนแสงโพล้เพล้โพล้เพล้หน่อยก็จะเป็นนี่ low light นะครับ ก็แว่นสามแบบนะครับสำหรับเมืองไทย มาให้ดูTrue View Sport ที่ผมใช้ประจำเลย True View Sport เพราะว่ามันจะเห็นน้ำใสอ่ะน้ำใสเราจะมองเห็นข้างล่างเลย แล้วก็เราจะแยกเหยื่อได้ดีมากนะครับ แล้วก็จะมี True View Sport True View Focus สองอันนี้มันต่างกันตรงไหน ไอ้ True View Sport อ่ะมันจะใสกว่า และอันเนี้ยก็จะเข้มกว่านะเดี๋ยวมาดูกันเนี่ยดูได้เลยนะทุกคน เห็นไหมนี่ True View Sport ไม่ใส่ ใส่ชัดแจ้งแจ่มแจ่มอ่ะ True View Focus ที่เข้มขึ้นนะครับ ไม่ใส่ ใส่เห็นไหมมันจะแสงอ่ะมันจะแบบว่า ถ้าวันแดดจ้านะครับ วันแดดจ้าอันนี้จะเหมาะมากกว่าเรามาดู low orange นะครับสำหรับวันที่ฟ้ามันมัวหมอง นี่เป็นไงเป็นไงนะอ่ะก็ประมาณนี้นะครับที่แนะนำสำหรับเมืองไทยนะครับไปเดี๋ยวเราไปดูบูธอื่นกันอ่ะตาม backstage งานอันเนี้ยเราอาจจะไม่เคยเห็นเลยนะครับ จะเป็นแบบว่าแนวเดินตาม mall อันนี้ก็เป็นมาร์คอสก็เหมือนดาราที่นี่นะครับดาราตกปลาคือจะไปเป็น announcer คือผู้ประกาศข่าวแล้วก็เป็นเหมือนเชิงพิธีกรทุกคนคือขึ้นเวทีแล้วก็เชิญชวนคนมางานที่นี่มีอะไรบ้าง แล้วก็ทำกิจกรรมนะครับเห็นไหมเห็นไหม ดังมากดังมาก อันนี้ก็บูธเขาไม่ใช่บูธเป็นคือเป็นบูธของ organizer คือทาง organizer อ่ะเขาให้มารุคอสมาเป็นตัวโปรโมทดึงคนเข้างานนะครับ เราก็จะไปทั่วมันมีอยู่3 mall งานมีอยู่3 mall นะครับ แล้วก็มีบูธเยอะหลายหลายเจ้าเลยแต่มารุคอสไม่ได้อยู่กับบูธไหน คืออยู่กับทาง organizer นี่คือจะเป็นช่วงที่ให้แฟนคลับเข้ามาถ่ายนะครับ เราก็จะได้ดูงานญี่ปุ่นเนี่ยเพราะว่าเขาทำงานกันยังไงนะมันก็เชิงแบบเป็นคนตัวเรียกลูกค้าแล้วก็นะดูแล take care แฟนคลับที่มางานนะเขาจะมาแบบถ่ายรูปก็ถ่ายกันตรงนี้แหละ
釣り場に移動する際は、周りに電線や架線がないかも十分確認してくださいね。マナーを守り、信頼ある釣り竿で
แถวดูแถวทุกคนแถวที่รอถ่ายรูปขอลายเซ็นมารุคอส
安全に釣りを楽しみましょう。
แถวยาวมาก
釣り竿を買う際は、ぜひこのマークに注目してください。
そう、ブルーやった。よう覚えてくれてる。
マナーを守り、信頼ある釣り竿で安全に釣りを楽しみましょう。
ありがとうございます。
マルコスです。雷注意報が発令されたときは、直ちに釣りをやめ、安全な場所に避難しましょう。釣りをするときは、天気予報や避難場所を確認しておきましょう。CFRJ と書かれたマーク、
เป็นไง ระบบไอดอลที่นี่นะ
皆さんご存知ですか？
คนต่อแถวเยอะมากนี่ต่อแถวไม่อยู่นะ
このマークは
แต่จะมีช่วงประมาณก็
釣り竿構成マークと言います。
ครึ่งชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งก่อนที่จะ
釣り竿構成マーク付きの釣り竿は、
ไปฮอต่อไปนะครับ แล้วคนที่เดินอยู่เนี่ยก็จะมาต่อแถว
釣り竿の長さ、
นี่ประมาณ 20-30 คนนะมันแถวนึงประมาณสัก
重さ、付けられた組、
30 คนแล้วเดี๋ยวมันไม่ลดลงเลย
安全な使用方法などが一定の基準に沿って
คนมาเรื่อยๆ คือระบบที่นี่เขาแบบ ไอดอลอ่ะเขาจะสนับสนุนเขาอยากสนับสนุนเข้ามาขอลายเซ็นของมา
分かりやすく表示してあります。釣り竿を買う際は FRJ と書かれたマーク、
ฝากนะ ทุกคนสงสารคนที่ต่อคิวนานนะนี่ฝั่ง organizer เขามาตัดคิวเลยบอกว่าเออไปต้อง
皆さんご存知ですか？このマークは
move แล้วแต่ว่าผมว่าทุกคนเข้าใจอ่ะน่าสงสารคนที่ต่อคิวนานมากอ่ะ
釣り竿構成マーク、釣り竿構成マーク付きの釣り竿は
ไปเดี๋ยวมาหาเพื่อน Amazon Fishing Valley สักคนหนึ่งอยู่แจ็คสันนี่อยู่แจ็คสันนี่มีคนหนึ่ง
ไมピラヌクไมピラヌク
คานะ
アナ、イエス。
คานะจัง
はい。何おお
Eat it now.
な
เดี๋ยวดูเอาทุเรียนช็อกโกแลตทุเรียนมาฝากนี่จะกินนะ
何何
Now, now.
えドリアン
Yeah, very good, very good.
?No! えドリアン
No, 大丈夫
え
大丈夫。
タップ eat, eat.
ช็อกโกแลต ช็อกโกแลต เออนี่ยังเดี๋ยวยังไม่กัดเพราะกัดแล้วออกมันออกมา
チョコレート
ช็อกโกแลตเออ
チョコレートチョコレート。おうおうおう。
Go ahead.
Go, go, go. オッケーオッケー
ขึ้นจมูกเลยแรงยิ้ม กินไม่น้อย แรงนะแรงภาษา
เขาบอกว่าที่คิดไว้มันจะเหม็นแต่มันไม่เหม็นเลยนะ
ของฝาก หอม โอเคคนซีซายะจัง
さやちゃん、おう
Over there
違うお
now. โอเค ตอนนี้
え、ありがとう。Thank you.
ไปหาซายะกันทุกคนเอาของมาฝากเพื่อนๆ
タップ、写真 OK？フォト OK？
อ๋อ photo อ๋อ God อ๋อ my god อันนั้นพอก่อน
อ่า
โอ้ แต่ ช็อกโกแลตทุเรียนอ่ะ กลิ่นแรงนะแต่บางคนชอบนะบางคนก็ไม่ชอบเลยแต่คานะเนี่ยที่เลือกให้คานะเพราะคานะแบบกินหมดอะกุ้งต้องกุ้งเต้นปลาลงปลาร้ากินหมดพอกินทุเรียนก็เลยแบบไม่เป็นไร
うん。
เอาเผ็ดน้อยๆเลยพี่
あ、おおお。オッケー、エビ。
Very good.
มันต้องเลือกคนให้ แต่สายะนี่เอามะม่วงไปพอ เจอแล้วสายะจัง คนนี้เป็นไอดอลมาก่อนนะครับ ไอดอลก็คือไอดอลถ่ายแบบถ่ายอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้มาทำเป็นทะเล ตัวนิดเดียวแต่ตกกระมงตัวใหญ่ได้ เทพงานทะเลวาริวัสเป็นสปอนเซอร์กับคันนี้ เข้าไม่ได้เลย คนคิวยาวก็จะ คิวยาว ใจ โอเค
オッケー。何何プレゼント。
Barramundi chop the body. Barramundi chop the body. Yeah, chop the body. Present. Yeah, put it together. Okay.
อะไรมา
会いたかった。Stupid おじさん。Stupid おじさん。Sure?
My first model ตัวแรกที่เคยทำ มาเลย
Which one? Which one?
10 ปีที่แล้วเป็นเหยื่อตัวแรกที่ทำมาในชีวิต และนี่ก็คือเจอใน old stock ในบ้านเก่า
Which one? Which one?
Anyone, they all the same.
All?
You can give them. It's your choice. They all the same, just different color.
Why you don't give me?
Because you're not important.
Huh?
<laughs> บอกว่าถ้าให้ไปมันก็จะไปอยู่ใต้ถุนบ้านเหมือนเดิมเหมือนทุกเหยื่อทุกตัว
えっとね、
Always start a fight สิบอกว่าเนี่ยชอบชวนทะเลาะนี่เห็นไหมบอกไปมันคนดูอยู่บอกเนี่ยชอบชวนทะเลาะเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมพูดใส่ไลฟ์เลย
えっと、
พูดใส่ไลฟ์เลยเนี่ยชอบชวนทะเลาะเนี่ย
いつも喧嘩売ってくるんよねって。
いつも喧嘩売ってくるよ。
นี่เห็นไหมเห็นไหมบอกอยู่หน้ากล้องในเก่งที่สุดเลยเนี่ย
カメラの前に喧嘩売ってくるって。
スースーな、スースー。
อยู่หน้ากล้องเก่งอยู่หน้ากล้องเก่งมากบอกหลังกล้องเหม็นเป็นอย่างนี้เลยบอกเลยบอกในไลฟ์เลยเนี่ย
スースー。早く始めるらしい。
อันนี้เราอยู่หลัง stage นะครับ
が、また5 分前です。
นะ
お客さんマイクお借りします。
ให้ดู เบื้องหลังนะนี่เขามี stage เนี่ยมันเขาจะขึ้นไปแล้วก็แบบขึ้นไปเล่าประสบการณ์ของการตกปลาผจญภัยต่างๆแต่ละที่นะเดี๋ยว
で、トークショー後ろの方だとさ、また右の方も空いてますし、左の方、左はそこラインまでかな、ラインまでですね。
จะมีโอกาสได้ขึ้นนะเขาบอกว่าเดี๋ยวจะให้เราขึ้นไปทำอะไรสักอย่างนะ
で、右の方は、どうぞ前の方まで来ていただきます。ぜひね、前の方までお越しいただいて、
<laughs> มันเป็นหลัง stage เดี๋ยวขึ้นไปตอนเที่ยงนะเขาจะวนไปเรื่อยมันมี3 hall เขาวนไป hall นู้น
ゆっくりと楽しんでください。ちょうどいいですよ。僕はこちらに立ちます。
hall นี้จะไปเล่าประสบการณ์การตกปลาแล้วก็กิจกรรมของงานนะครับเป็นหน้าที่ของ present มาเขาจะ present ตอนนี้คือเราอยู่หลัง stage
下手に。マルコスさんセンターに立ちます。もしくはこの辺り。はい、全然右側を来てください。お願いします。で、そこは空き席ですか？空いてます。一席、VIP 席が空いております。
じゃんけんプレゼントしようかなって考えてるんです。私の廃業仲間、友達のタップです。タイから今日は来てて、仲良くいつもしてる。だけど、怪魚を世界中で釣ってるすごい動画が見れるんで、もしよかったらまたみんな YouTube で見てあげてください。
わかりました。はい、ということで特別ゲストタップさんでした。ありがとうございました。ありがとうございます。
ให้ขึ้นไปถ่ายอะไรนะให้ขึ้นไปเล่นเป่ายิงฉุบไม่ได้พูด ให้ขึ้นไปเป่ายิงฉุบเฉยๆอะเป่ายิงฉุบแล้วมันแจกกาวดีนะ จริงๆไม่ได้โม้เลย แต่ต้องไปเรียนภาษาญี่ปุ่นหรือมั้งเนี่ยเรา
その時もちろん。
いらっしゃいませ。再び、
ใช้เวลา2วันในการเข้าหาเนี่ย มารุคอสนี่คิดว่ายากนะนี่ยากที่สุดเลย
Present for you.
โอเค thank you.
やっと渡せた。
Handmade.
ハンドメイドです。
Handmade. Oh, handmade. โอ้ขอบคุณมากมี เท มีเทเท only.
Thank you. Thank you.
Shut the body.
いっぱい来て。ブラシ。
แลกกัน โอ้ Fish girl.
Yes.
เฮ้ย ไม่อิชิกิ
Oh.
โอ้
Yes.
すごい久しぶり。
大丈夫นะอิชิกิซัง
大丈夫。
大丈夫 Very good.
ブラジルはどうだろう。ブラジルは
ที่บราซิลเป็นยังไงบ้างครับ
บราซิลก็สนุกดีแล้วก็แบบว่ายากเนอะยากนะแต่ว่าพี่กับเขาอะทุกครั้งแบบว่าจะได้คะแนนเท่ากันตลอดนะทุกครั้งอะมันจะทำให้รู้สึกวันที่3พอถึงวันที่3แล้วอุ้ยวันเนี้ยต้องชนะอิชิกิอย่างน้อยเพราะว่าคือแข่งกันตลอดทุกวันทุกวันอะแรกแรกไม่รู้สึกหลังๆก็มันคะแนนเท่ากันตลอดเลยเว้ย
いや、ちょっとチャンピオンはちょっとあっちしてください。
ไม่อยากคุยกับแชมป์ยกให้
変なもんあった。変なのあってないです。
変なもん来てたからね。
ทุกคนวันนี้จะขึ้นเวทีวันสุดท้ายนะที่โอซาก้าโชว์ก็ รู้สึกเป็นเกียรติมากๆเลย แต่ว่าก็ยากนะเพราะว่าคนญี่ปุ่นนะพูดภาษาอังกฤษในงานน้อยนะก็เหมือนเราไปเมืองไทยแหละเราพูดภาษาอังกฤษก็ไม่ได้เราจะมีล่ามช่วยแปลนะวันนี้ก็จะพูดเกี่ยวกับเรื่องที่ ผจญภัยที่แอฟริกาทุกคนถือเป็นเกียรติมากเลยที่ได้ขึ้น เวทีระดับนี้ 皆さんこんにちは。 I'm mtup. I'm a YouTuber from Thailand and I like to fish around the world.
20キロ。日本の
กระพงในแม่น้ำไนล์ปั้นเหมือนจริงๆ
はい、おめでとうございます。はい、ということで、タップさんでした。どうもありがとうございました。ありがとうございました。はい、通訳の方もありがとうございました。
そして、
はい。
さっき一つプレゼントさせてもらったプレゼントを用意してて、
ทุกคนจบลงแล้ว
このステージの一番最後に
<laughs> ขึ้นเวทีโอซาก้า นานที่สุดเลยเนี่ยขึ้นไปเกือบ
みんなでじゃんけん大会をするんで、
20 นาทีอ่ะทุกคน
それをみんなにもら
20 นาทีถือว่าเป็นเกียรติมากสำหรับคนต่างชาติได้ขึ้นเวทีขนาดนี้นะถึงแบบภาษาญี่ปุ่นไม่ได้
いたいなと思ってますので、最後まで待っててくださいね。
楽しみにしておいてください。
ก็ยังจะดิ้นรนนะแล้วขอบคุณเต็กล่ามของเรานะที่พารอดมาได้นะครับ
ありがとうございます。ではここからは少しお時間頂戴しまして、
มาไกลมาก
高島救命
ありがとうนี่หอยเชลล์ฮอตตัดเต หนึ่งทอน
6号館
ありがとう
事務局までお越しください。繰り返しご案内いたします。ただいま6号館
ありがとうเออเออเออ
事務局にて。
ซื้อข้าวนะทุกคนเออ ให้ ありがとうเอ้ยありがとうวันนี้มีคาราเกะนะฮะข้าวก่อนวันนี้คาราเกะเขามีออกบูธ มีข้าวไก่คาราเกะแล้วก็ซอสมายองเนสซอสมายองเนสญี่ปุ่นก็กินกับข้าวนะครับ แล้วก็เราก็มีอนาโกะนะครับ หรือ sea eel นะครับปลาไหลอนาโกะปกติเรากินแต่อุนากินะครับปลาไหลน้ำจืด แต่นี่ปลาไหลทะเล แล้วก็เราก็มีนี่ฮอตตาเตะนะครับ หรือหอยนั่นเองหอยเชลล์ฮอตตาเตะโอ้โห ดูลามาเห่ากี่บาทเนี่ย200 บาท
100 กว่าบาท
200 กว่าบาท อันนี้สองอัน200 กว่าบาทเหรอ
อันนี้1,000ฮะหนึ่งตัว อันนี้ไม้ละ600หรือ800นะ
อันเนี้ย1,100
1,300
1,300สรุปว่าเรากินมื้อเนี้ย คนหนึ่งเนี่ยรู้ไหมคนละ500นะเพราะมันมีฮอตตาเตะแพง
ประมาณนะฮะประมาณ
มากิน400แล้วกันเนี่ย <laughs> จริงๆมากินญี่ปุ่นไม่แพงเนอะ บางอย่างถูกกว่าไทยด้วย ไม่ใช่บางอย่างหลายอย่าง
แต่อันนี้ผมถือว่าแพงนะเพราะว่าซื้อซุปเปอร์ครึ่งราคาเลยครับ
อ้าวมันซุปเปอร์ไม่ได้นี่มันร้านอาหารไง แต่ที่แน่ๆไก่คาราเกะเขาอะไม่เหมือนเมืองไทย ไก่คาราเกะ แบบนี้ก็เป็นร้านที่ออกคลาสด้วยมั้งร้านเขาเลยแบบนี่ดู ดูดิใหญ่มากอะนี่ก็ต้องแบบ เหมือนแบบตรงไหนของไก่เนี่ยมันเหมือนมันทำมาเป็นกลมๆเลยเนอะ ไก่เขาใหญ่มากอะ โอ้โหเข้าปากไม่ได้เลยพองเลยอนาโกะดีกว่าทุกคน ข้าวได้ใจ เนโกริก
ได้อยู่
ใช่
เซ็นให้เขาได้ไหมครับ
เอ๊ะมารุคัส
まあまあまあ。
ถามว่าชื่ออะไรอ่ะ
お名前聞いてもいいですか？名前書きますよ。
ん
名前。
ああ、大丈夫。
ได้ชื่อพูดได้ชื่อพูดได้ชื่อ
Thank you.
นะ Z กาซูยะ ห้า
Thank you. ありがとう。
Thank you ありがとう
ありがとう。
はい、
ありがとう。
ありがとうโอเค
ありがとう。
ありがとうโอเคทุกคนเรียบร้อยนะ เดี๋ยวเข้าไปในงานต่อจะจบแล้ว เหนื่อยมากเหนื่อยจริงๆ นี่เป็นโซนเด็กนะครับ โซน educational นะครับ ก็ให้เด็กมาได้กิจกรรมตกปลานะครับ แล้วก็จะมีแบบว่ามีบัตรมีสแตมป์นะครับ ตกปลาจริงเป็นปลาเทราต์นะครับ แล้วก็เดี๋ยวที่พาไปดูนะครับ อันนี้ก็คือตรงนี้จะพามาดูก็เป็นการตกปลาแบบ หุ่นยนต์ <laughs> ตกหุ่นยนต์แล้วก็ตกเป็นการแข่งขันนะครับ ก็ให้เด็กได้ร่วม กิจกรรมหลาย ๆ อย่างนะครับ มีทั้งแบบว่างานแข่งขัน ความรู้การศึกษา แล้วก็ตกปลาแบบจริงจัง ก็คือเป็นปลาจริง ๆ ได้ รับการแบบว่าเรียนรู้เกี่ยวกับการแบบเฮ้ยปลามันเป็นยังไงตกยังไงอะไรเงี้ยได้เรียนรู้จริง ๆ แล้วก็มีนู่นโซนที่แบบว่าเป็นความรู้จริงๆนะ ลึกซึ้งลึกซึ้ง ตรงนี้เป็นจุดที่น่าสนใจมากนะทุกคน Color เกียวตากุนะครับ คือจะเห็นว่าไปร้านญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะมีรูปปลาที่แปะไว้นะ ร้านญี่ปุ่นคือร้านที่เป็นร้านซูชิอ่ะนะครับเขาจะเอาหมึกทาบนตัวปลา แล้วก็มาวางแปะ
นั่นนะเขาเช็ด
บนกระดาษเนี่ย นี่กระดาษปะ
กระดาษ
วางบนตัวปลาแต่เนี่ยเป็นสี เพราะว่าเขาอ่ะ ทาสีบนตัวปลาสีบนตัวปลาจริงๆเลยนะเนี่ยนี่ปลาสดๆต้องเป็นปลาสดๆเท่านั้นนะ เนี่ย ต้องเป็นปลาสดๆนะครับ ต้องเป็นปลาสดๆเลย แล้วเช็ดเมือกออกนะครับแล้วก็ทาสีบนตัวปลา นะทุกคนเห็นไหมเขาจะทาสี น้ำธรรมดาแหละนะแล้วเมือกปลาออกต้องเป็นปลาสดเท่านั้นที่ทำได้ นะ นะครับแปะแล้วฉีดน้ำสเปรย์บนกระดาษอะไรแบบนี้ ปลาที่เราได้ระบายสี ไปเมื่อกี้ ก็ขูดสีไม่มีเกล็ดแล้วพี่ว่าเนี่ย โอ้ ลอกจากปลาจริงมาเลย โอ้ โอ้ ปลาครบมีเกล็ดนะครับนี่ทำจากปลาจริงสีจริงโอ้โห แล้วก็เดี๋ยวมาระบายตาทีหลังนะทุกคน นี่นะสงสัยก็หายสงสัยยังญี่ปุ่นทำยังไง ปั๊มปลา ตรงที่เป็นโซนเรียนรู้นะครับมันจะมีประโยชน์ยังไงเราได้เห็นการทำของเขาไปแล้วมันสุดยอดป่ะมันมีรูปอื่นๆอีกแล้วมีกิจกรรมที่เขาทำคือจ่ายตังค์กันตรงนี้แล้วก็เข้าไปทำจริงได้นะครับเพราะมีปลาจริง คือเราจะไม่เข้าไปถ่ายตรงที่เขาทำมันเป็นส่วนตัวของเขาอะนะครับเราจะให้ดูผลงานที่เขาทำแล้วเพราะเมื่อกี้เราก็ให้ดูแล้ววิธีทำยังไงนี่ดูปลาหมึกเห็นไหมปลาหมึกเนี่ยคือการระบายสีแล้วก็เอามาลงจริงแล้วตาขึ้นมาว่าทีหลังเนี่ยปลาหมึกจริงๆเลยดูจริงๆนะครับเนี่ยดูปลาเก๋า ปลาเก๋าปลาหัวเสียมปลาเก๋าดูปลาเก๋าเห็นไหมเนี่ยใช้ปลาจริงๆปลาไซส์จริงๆเลยนะครับ ใช่ป่ะนี่ดูหัวเสียม ปลาหัวเสียมจริงๆเนี่ยตามันละเอียดมากเพราะเขาค่อยมาแต่งทีหลังแต่เขาใช้สีน้ำนะครับแล้วก็เอาลงบนกระดาษนะครับปลาน้ำลึกเนี่ย lungfish นะปลาแพะนะเห็นไหมมีหนงมีหนวดพร้อมแล้วคนที่ประชาชนทั่วไปที่สนใจเรื่องศิลปะหรือเด็กๆก็ได้มาเรียนรู้นะว่าปลาเนี่ยปลาตัวนี้เป็นไงได้จับปลาจริงๆอ่ะคือจะได้จับปลาจริงๆว่าปลาจริงๆอ่ะมันมีเกล็ดอย่างนี้มีครีบอย่างนี้ลักษณะเป็นอย่างนี้มันอยู่ยังไงนะครับในทะเลจริงๆคือมันสามารถ apply ได้ความรู้พวกนี้กับงานศิลปะนะไอ้ตัวนี้ อร่อยมากนะ <laughs> แต่จำไม่ได้ว่าชื่ออะไรปลาญี่ปุ่นชื่ออะไรวะ
คากามิไดมัน
คากามิไดเหรอหรือ
น่าจะใช่ครับคากามิได
อร่อยนะเนี่ยนะคากามิไดนะ ดูงาน
อันนี้คุโรได
แล้วเนี่ยปลาเทรานะครับนี่คือลูกปลาเทรา ปลาเทราปลาแซลมอนนะตอนนี้มันจะเป็นอย่างเงี้ยนะกระดกหัวขึ้นนะ คือ ปั๊มตัวปลาจริงๆอ่ะแล้วก็มาแต่งเติมแต่งสีเอาเขาบอกว่า แม้จะเป็นงานตกปลาไม่ใช่อุปกรณ์ตกปลาอย่างเดียวมันเป็นงานที่เขาสนใจเรื่องของ ความรู้การศึกษานะครับและเรื่องประสบการณ์ที่มันนำทำผ่านงานศิลปะแล้วก็มันมีโซนอื่นที่เป็นโซนความรู้โซนแบบโซนเด็กๆที่เด็กได้สัมผัสจริงๆเนี่ยและโซนข้างหลังตรงนี้นี่คือการตกปลาเทราตกปลาเทราจริงๆนะตกปลาเทรานะเด็กๆก็จะจ่ายตังมาเป็นรอบๆแล้วก็มาตกกันนะครับแล้วใช้อิคุระนะเป็นไข่ปลาแล้วก็มีสะสมแต้มมีเกมต่างๆสะสมแต้มไปเรื่อยๆนะครับมันมีเด็กให้เด็กได้ทำกิจกรรมไงสะสมแต้มปั๊มปั๊มปั๊มผ่านด่านไปก็ปั๊มนะ ก็คือเป็นงานกิจกรรมจ่าย เท่าไหร่450 2 วัน สบาย ทุกคนเนี่ยตอนนี้ทุกคนกำลังรอมารุคอสอยู่นะที่จะออกมาช่วงสุดท้ายก่อนปิดงานนะครับแล้วเรามาดูอะไรน่าสนใจโซนเนี้ยจากทีวีกลางเวทีกลางอ่ะก็จะเป็นโซนการเรียนรู้นะครับนี่เป็นห้องเรียนเราซื้อบัตรจากตรงนู้นนะซื้อบัตร มาเสร็จปุ๊บห้องนี้จะเป็นห้องเรียนการเริ่มการเรียนเบื้องต้นนะเริ่มการเรียนเบื้องต้นเกี่ยวกับการตกปลาจากตลิ่งจากชายฝั่งเขาตกปลาง่ายปลาง่ายคือพวกปลาทูปลาอาจิแหละเพื่อจะเอากลับไปกินและนี่การปฏิบัติเมื่ออยู่บนเรือตกเทคนิคตกบนเรือตกยังไงนะครับก็จะใช้ฝั่งบนเรือทำยังไงการเริ่มต้น แล้วมันจะมีรอบเรียน500 เยนประมาณ100นะแล้วเราก็จะได้อุปกรณ์ที่เขาเตรียมมาให้นะแต่ละอย่างว่าใช้อะไรบ้างนะเห็นไหมตกพวก rockfish อาจินะ eging นี่ปลาหมึกนะแล้วก็ตกด้วยเหยื่อปลอมวิธีตกด้วยเหยื่อปลอมหนอนยาง รัวต่างๆเนี่ยอย่างเงี้ยเขากำลังเปลี่ยนห้อง ห้องนี้กำลังจบแล้วเป็นวิธีโศก หยกซาบิกินะครับก็มีการเรียนรู้ถูกต้องส่วนมากคนไทยเราจะต้องไปเรียนรู้เองใช่ไหมแต่นี่คือต้องมี proper วิธีที่ถูกต้องนะครับอ่านน้ำอ่าน การยกเหยื่อยังไงนะครับและการผูกเบ็ดที่ถูกต้อง นี่ห้องนี้ก็คือ eging วิธีตกปลาหมึกนะนี่ดูนะอยู่เขายกให้ดูอยู่ดูนะเขายกนะยกนะถึงขั้นเบ็ดยกหมึก นะฮะเขารอให้เหยื่อโยมันกำลังจมอยู่ แล้วขยับเหยื่อโย แล้วก็ยกเหยื่อโยนะครับ นะดูเป็นห้องเรียนจริงจังเลยมีห้องนะแล้วห้องสุดท้ายนะก็เป็นการตกอาจิตกปลาทูเหมือนกันแต่เป็นการตกด้วยเหยื่อหัวจิกแล้วก็หนอนยางนะ จะคุยมันไม่ใช่ตัวอาจิเดียวมันจะมีปลา rockfish มีรูปปลา rockfish ด้วยนะมีรูปเหยื่อนะครับ สุดท้าย จะมีของสปอนเซอร์มาเป็นเซตเป็นเซตให้นะครับนี่เห็นไหม นี่ เป็นไงเป็นไง มุมนี้ทุกคนไม่เคยเห็นเลยใช่ไหมงานโอซาก้าปกติคนอื่นไม่ได้พามาดูเลย โซนนี้มันไม่ใช่โซนขายของ มาดูแต่ล่งแต่รอกกันนะนี่คือโซนที่ ชอบ นี่ก็โซนเด็กๆนะเด็กๆเล่นเกม นะเด็กๆมาได้เป็นคือมันเป็นงานอุตสาหกรรมก็เลยเติบโตไงเพราะญี่ปุ่นชอบการเรียนรู้แล้วก็ให้เด็กมีส่วนร่วมนะครับมันจะทำถูกวิธีตั้งแต่แรกนะแล้วมันก็ไม่ได้ดูแบบว่าเฮ้ยทรมานอะไรเงี้ยปลานะเพราะว่าอาจิเราก็คือปลาให้เราต้องเอาไปกินอยู่แล้วนะแล้วก็คือวิธีจับก็นี้ก็คือช่วงท้ายมารุคอสกำลัง ดูดิคนต่อแถวอะ <laughs> ต่อแถวต่อแถวเพื่อที่จะถ่ายรูปกับมารุคอสนะครับก็ขอฝากไว้ด้วยนะงานโอซาก้านะคราวนี้ผมขอบคุณทุกคนนะที่ส่งกำลังใจแล้วก็ให้แรงใจนะครับวันนี้มาถึงนี้เป็นคนไทยคนแรกที่ได้ขึ้น main stage ที่โอซาก้านะครับแล้วก็ต้องขอบคุณคนญี่ปุ่นทุกคนที่ติดตามด้วย I like to thank you guys, the Japanese fan that follow me and give me all the love and support. Like, I really appreciate it นะ ありがとうございますนะเดี๋ยวเราก็ไปร่วมกับมารุคอสแล้วเราก็ปิดเจอกันครั้งหน้าที่งานไหนที่อะไร โอ้เซอร์ไพรส์อีกแล้วจะปิดไม่ปิดจะปิดจะปิดไม่ได้สักทีอายาโกะนะ เออนี่อายาโกะ